ผู้บัญชาการพลตรีเบนเนี่ยเขาได้ให้สัมภาษณ์มาดิฉันก็กราบเรียนให้พี่น้องประชาชนทราบนะคะค่ะกราบเรียนให้พี่น้องประชาชนทราบว่ากองกำลังบูรพาเขาประกาศมานะคะอันนี้ที่ดิฉันกราบเรียนเนี่ยดิฉันกราบเรียนให้พี่น้องประชาชนชาวไทยเนี่ยทราบนะคะดิฉันไม่ได้กราบเรียนให้พี่น้องประชาชนชาวกัมพูชาทราบนะคะแต่กูงงมากเลยแล้วพี่น้องประชาชนชาวกัมพูชาที่ซุกหัวอยู่ตรงบ้านหนองจานนี่นะท่านทำไมไม่ในเมื่อท่านได้ยินเสียงเปรตเสียงหมาหอนแล้วท่านนอนไม่หลับทำไมท่านไม่ขยับเข้าไปในแผ่นดินท่านกัมพูชานู่นเล่า ก็เสียงเปรตเสียงหมาหอนมันก็จะหอนอยู่ตรงนั้นน่ะแล้วก็ศพทหารกัมพูชาเนี่ยตุยไปตั้งประมาณ สามพัน ศพอ่ะเพราะฉะนั้นบางทีผีเปรตมันก็เดินกันเล่ร่อนหมามันก็หอนเป็นธรรมดาท่านก็ขยับไปสิท่านก็ขยับเข้าไปนั่งในประเทศนู่นท่านท่านก็ขยับเข้าไปในประเทศท่านนู่นแล้วก็ไปบอกให้ฮุนเซนฮุนมาเน็ตเนี่ยมันเนี่ยนะคะมาดูแลข้าวปลาอาหารจานช้อนของท่านเนี่ยนะแล้วก็กินเนี่ยอาหารหมูที่เขาต้มให้ท่านกินเนี่ยอะไรนะต้มผักบุ้งเนี่ยต้มผักบุ้งวิญญาณหมูเนี่ยเออนั่นแหละท่านก็เข้าไปกินข้างในนู่นท่านไม่ใช่มากินมาม่าอยู่ตามตะเข็บชายแดนประเทศไทย ใช่ไหม ใช่ไหมล่ะ ที่ฉันพูดนี่ถูก